GolfMorning สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆเช้านะครับ วันนี้ก๊อฟก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับนะฮะ ซึ่งหลายๆคนก็คิดว่าการนอนหลับเนี่ยก็คือการได้นอน นะฮะ แต่สังเกตร่างกายไหมครับว่า บางครั้งเรานอนแล้วเรารู้สึกตื่นมาสดชื่นมากๆเลยนะ หรือว่าบางคนงีบหลับในตอนกลางวัน แค่ระยะสั้นๆ 5 นาที 10 นาที 15 นาทีก็รู้สึกสดชื่นกว่าได้นอนทั้งคืน นะฮะ วันนี้ก็มีคำตอบมาเล่าให้ฟังนะว่าระดับการนอนมีกี่ระดับนะครับ ระดับการนอนของคนเราเนี่ยมันมี ส่วนใหญ่จะมีอยู่ประมาณ 3 ระดับถึง 4 ระดับนะฮะ 3 ระดับถึง 4 ระดับนี้มีอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกเลยการนอนหลับที่ดูแย่ที่สุดนะฮะ ตื่นมาแล้วรู้สึกยังหาวอยู่ยังรู้สึกร่างกายสมองยังขาดออกซิเจนอยู่ จนเราต้องเติมสิ่งที่ช่วยก็คือคาเฟอีนเข้าไปเพื่อกระตุ้นสมองนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราเติมคาเฟอีนไปเรื่อยก็อาจจะเกิดในการของการดื้อของคาเฟอีนทำให้ สมองที่ตื่นก็อาจจะลดลงนะเพราะว่าความเคยชิน ฉะนั้นการดื่มคาเฟอีนแนะนำให้ดื่มในเป็นเรื่องของกาแฟดำนะฮะ แล้วจุดสำคัญคือควรที่จะดื่มเว้นนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราดื่มบ่อยๆอาจจะเป็นการ เสพติดชนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ร่างกายอาจจะรับจนเคยชินทำให้ประสาทไม่ตื่นก็เป็นไปได้นะฮะ หรือว่าถ้าเกิดเราเพิ่มปริมาณมากเกินไป นั่นก็มีส่วนผลเหมือนกันนะฮะ การนอนหลับแบบตื้นเนี่ย กับครับอธิบายให้ฟังนะ ขั้นแรกเราต้องเรียกว่าการนอนหลับแบบตื้นนะฮะ จะเป็นความถี่ของคลื่นสมองในรูปแบบหนึ่งนะฮะ และอัตราการหายใจเนี่ยในช่วงนี้จะต่ำ นะฮะ ส่งผลให้คลื่นสมองเนี่ยความถี่ก็จะต่ำเช่นเดียวกันนะส่วนที่จำเป็นสำหรับ วงจรการนอนหลับนะ อย่างไรก็ตามการนอนหลับที่มากเกินไม่ได้ มากเกินไป สามารถส่งผล นะการนอนหลับตื้นที่มากเกินไปสามารถส่งผลต่อการนอนหลับได้นะแล้วควรทำยังไงดีนะฮะ อย่าบังคับ ให้ตัวคุณเองนอนหลับ ถ้าคุณนอนไม่หลับภายใน3-10 นาที ให้คุณลุกขึ้นมาทำกิจกรรมผ่อนคลายและกลับไปนอนอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ เช่นฟังเพลงสบายๆ นึกถึงช่วงเวลาดีๆ และถ้าเกิดคุณยังมีปัญหาการนอนหลับอยู่ เข้า ให้ปรึกษาแพทย์เพื่อรับคำแนะนำนะ ส่วนการนอนหลับอีกรูปแบบหนึ่งนะเขาเรียกว่าการนอนหลับแบบ REM นะฮะ ก็คือการนอนหลับที่ จำเป็นมากต่อจังหวะชีวภาพปกตินะฮะ หรือว่าการรักษาชีวิตของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ส่วนใหญ่แล้ว 100% เนี่ยการนอนหลับแบบ REM ควรที่จะมีประมาณ 25% สมมติเรานอนหลับอยู่ประมาณ 100 นาทีเนี่ยจะมี 25 นาทีที่เราควรที่จะนอนหลับแบบ REM นะฮะสังเกตได้ว่าจากการเคลื่อนไหวรวดเร็วของดวงตารวมทั้งคลื่นไฟฟ้าของสมองที่มีความถี่ต่ำและความถี่แบบผสมนะฮะความตึงตัวของกล้ามเนื้อที่ต่ำ REM คือ ระยะที่เกี่ยวข้องกับความฝันนะฮะ กล่าวคือก็คือระยะที่ 5 ในวงจรของการนอนหลับนั่นเองนะฮะทำไม REM sleep จึงมีความสำคัญนะเพราะการนอนหลับของสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมไม่รวมเฉพาะมนุษย์นะฮะ เกิดความจำปกติทำให้เซลล์ประสาททำงานนะในช่วงของ REM นะฮะแล้วก็ช่วยปรับความคิดความสร้างสรรค์ลดความเครียดรวมทั้งมีความสำคัญต่อสุขภาพจิตเป็นอย่างมากนะฮะ <coughs> คำแนะนำต่อไปนี้กับการนอนหลับที่ดีนะอย่างแรกคือรักษาเวลานะฮะรักษาเวลาการนอนเราเข้านอน 4 ทุ่มก็ให้นอนให้ตรงเวลาทุกวันนะฮะ2ก็คือสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีเช่นฟังเพลงสบายๆไฟสลัวๆนะฮะสำหรับก๊อฟเอง ชอบเสียงเงียบๆเลยนะฮะแล้วก็ อะไรที่มืดๆนะฮะเมื่อก่อนก็เป็นคนที่กลัวความมืดแต่ตอนนี้ รู้สึกว่าการนอนในความมืดเนี่ยมันทำให้ร่างกายมันหลับได้สนิทกว่าเดิม อย่างที่3ผ่อนคลายคุณอาจจะเล่นโยคะคุณอาจจะแช่น้ำร้อนก่อนนอนก็ได้ นะฮะ อย่างที่4หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์คาเฟอีนการสูบบุหรี่ก่อนเข้านอน อย่างที่5หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักก่อนเข้านอน แล้วก็6อย่ากังวลจนมากเกินไปปล่อยจิตใจให้สบายๆนั่งสมาธิก็ช่วยได้นะฮะ แล้วก็สัดส่วนของการนอนแบบหลับลึกนะฮะ การหลับลึกเนี่ยช่วยในเรื่องของโกรทฮอร์โมนโดยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะการหลับลึกเนี่ยผู้สูงอายุใช้เวลาในการนอนหลับลึกเนี่ยน้อยมากๆนะฮะ แล้วก็การนอนหลับลึกเนี่ยเพื่อที่จะพักผ่อนสมองและกระตุ้นโกรทฮอร์โมนดังนั้นการนอนหลับจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆสัดส่วนในการนอนหลับเนี่ยถูกนำมาใช้ในเป็นหนึ่งในมาตรฐานของการนอน นะแม้ว่าการนอนหลับของคุณจะเพียงพอแต่คุณก็ยัง คงรู้สึกถึงผลกระทบถึงการนอนหลับที่แย่นะฮะเพราะว่าคุณไม่ได้นอนหลับลึก นะประสบการณ์โดยตรงของก๊อฟนะฮะที่นอนคือส่วนสำคัญถ้าเกิดเรานอนในที่นอนที่ มันไม่ได้สบายหรือว่าไม่ได้ comfortable นะฮะ คำว่า comfortable ก็คือมันยังต้องพลิกตัวไปพลิกตัวมาเพื่อหาท่านอนที่เหมาะสมนะฮะบางครั้งการพลิกตัวพวกเนี้ยมัน เขาเรียกว่า มันไม่ใช่ว่าเรารู้สึกตัวนะฮะเราไม่ได้รู้สึกตัว นะฮะฉะนั้นเราต้องหาท่านอนที่เหมาะสมของเราที่สุดรวมทั้งเตียงนอนที่ support เรา ได้ดีที่สุดนะฮะและจุดสำคัญเลยนะฮะเราต้องวางตัวแบบสบายๆถ้าเกิดมีหมอนข้างมีอะไรที่จะวางข้างๆเพื่อที่จะพักขาก็เป็นตัวช่วยหนึ่งนะฮะ คราวนี้ว่าเราจากที่เขาแนะนำว่าฉันจะนอนหลับลึกเพียงพอได้อย่างไรนะฮะหนึ่งรักษาเวลาเช่นเดียวกันนะฮะเข้านอน 4 ทุ่มเป็นประจำนะฮะร่างกายจะค่อยๆปรับและชินกับการนอนที่ตรงเวลานะฮะสภาพแวดล้อมในการนอนก็มีผลนะฮะรวมทั้งการผ่อนคลายการนั่งสมาธินะฮะหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คาเฟอีนหรือว่าการสูบบุหรี่ก่อนเข้านอนเพราะพวกนี้มีสารกระตุ้นนะฮะอาจจะส่งในเรื่องของการนอนหลับที่มันเขาเรียกว่าการนอนไม่หลับด้วยและการนอนหลับที่ส่งผลในเรื่องของคลื่นหัวใจที่ เขาเรียกว่าไม่สม่ำเสมอหรือบางคนหยุดหายใจก็มีนะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยงการออกกำลังกาย หนักนะฮะ ฉะนั้น ลดความกังวลนั่งสมาธิคือตัวช่วยนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ก๊อฟมาเล่าให้ฟังแล้วก็การนอนหลับแบบสุดท้ายก็คือในช่วงกลางวันก็คือการงีบหลับนะฮะ มีผลวิจัยว่าการนอนงีบหลับสักประมาณ 10-15 นาทีส่งผลในเรื่องของการทำงานในช่วงบ่าย นะฮะในบางประเทศเขาแนะนำว่าคุณอาจจะฟุบหน้านอนอยู่กับโต๊ะหาหมอนสบายๆ พักคอนะฮะเพื่อที่จะงีบหลับในระยะสั้นๆเขาให้พนักงานของเขานอนหลับนะแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งไม่ต้องนอนหลับทำงานยาวไปถึงเย็นเลยอีกกลุ่มหนึ่งงีบหลับในช่วงกลางวันปรากฏว่ากลุ่มที่งีบหลับเนี่ยทำงานได้มีความคิดสร้างสรรค์และมีการพัฒนางานมากขึ้นถึง 20-30% นะงานมีคุณภาพมากขึ้นมีพลังในช่วงบ่ายฉะนั้นถ้าเกิดใครที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับวันนี้ถือว่าได้ประโยชน์มากๆนะฮะ GolfMorning เอาเรื่องราวมาฝากดีๆทุกเช้านะครับสวัสดีครับ